ลุคจะเปลี่ยนหรือว่าวันที่เราต้องการจะเปลี่ยนลุคนะคะ ชีว่ามันไม่ได้อยู่แค่เสื้อผ้า หรือว่าหน้าหรือว่าผมนะคะ จริงๆแล้วกลิ่นเนี่ยก็สามารถเปลี่ยน mood ของเราได้เหมือนกัน อย่างวันที่ชีไปทำงานอย่างเงี้ยชีก็จะเลือกกลิ่นที่มันมีความเรียบหรูหน่อยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าวันที่เราจะไปคาเฟ่เนี่ยชีก็จะเลือกกลิ่นที่มีความหวานละมุนค่ะ แล้วตอนนี้นะคะชีหลงรัก Laundrin มาก เพราะว่ากลิ่นของเขาเนี่ยเหมือนกลิ่นน้ำหอมดีๆเลย เนื่องจากว่าเขาเนี่ยคิดค้นโดย fragrance house ระดับโลกเลยนะคะ มาดูกันที่กลิ่นแรกเลยนะคะ ก็คือกลิ่น Laundrin Classic Floral ค่ะ จะเป็นขวดขาวตัวนี้เลย คือเอาจริงๆชีว่ากลิ่นนี้นะ มันหอมแพงมากทุกคน คือเปิดออกมานะคะ รู้สึกหอมแบบสดชื่นเลยค่ะ มันจะมีกลิ่นแพรพีชเลมอน แล้วตามด้วยกลิ่นดอกไม้นะคะ และจบท้ายด้วยกลิ่นมัสนุ่มๆค่ะ ซึ่งชีรู้สึกว่ากลิ่นนี้เนี่ยเหมาะกับชุดทำงานนะคะ เพราะจะทำให้เราดูดีแบบมือโปรเลยค่ะ ดูเป็น professional มากๆนะคะ กลิ่นนี้ชีเลยแนะนำนะ เหมาะสำหรับชุดที่เราจะไปทำงานค่ะ ต่อมาเลยนะคะสำหรับกลิ่นที่ สอง ค่ะ จะเป็นกลิ่น Laundrin Classic Violet หรือว่าขวดชมพูตัวนี้เลยนะคะ เขาจะมีความแบบเหมือนคุณหนูขี้เล่นนะคะ ให้ความสดชื่นหน่อย ซึ่งกลิ่นจะเป็นกลิ่นหอมแบบลิ้นจี่พีชนะคะ จะมีความเป็น floral fruity นะคะชีว่าเหมาะสำหรับคนที่ชอบความสดชื่น สามารถใช้ได้ทุกวันเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีบุคลิกที่มีความร่าเริงสดใสนะคะ enjoy นะคะชีว่าต้องชอบกลิ่นนี้มากๆ แน่ๆ feeling เหมือนกลิ่นแบบเราเพิ่งอาบน้ำเสร็จอะค่ะ มาต่อกันที่กลิ่นที่ สาม เลยนะคะสำหรับกลิ่นนี้นะคะ ก็คือ Laundrin Elegant Floral ค่ะ มันมีความหอมเซ็กซี่น่าค้นหามากค่ะ กลิ่นแพรเบอร์กามอตผสมเบอร์รี่นะคะ แล้วก็จะเป็นกลิ่นตบท้ายเป็นกลิ่น base แบบลึกๆเลยค่ะ มันทำให้ลุคของเราดูแบบน่าค้นหา อาจจะเหมาะสำหรับวันที่เราไปออกเดทนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะ แล้วสิ่งที่ชีชอบอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ คือกลิ่นของเขาเนี่ยไม่ตีกับน้ำหอมเลยค่ะ สามารถใช้คู่กันได้นะคะ อีกทั้งยังสามารถหาซื้อได้ง่ายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะคะซูเปอร์นะคะ หรือว่าออนไลน์ก็มีค่ะ ยังไงก็อยากให้เพื่อนๆลองดูนะคะ เพราะว่ากลิ่นมันหอมมากจริงๆค่ะ วันนี้ชีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย